1-7 สัปดาห์นี้ประตูดวงโชคเป็นยังไงเริ่มต้นที่ คุณที่เกิดพ.ศ. 2541 เสือเดินผ่านภูเขาค่ะอายุ 26 ย่าง 27 1 2 3 เป็นประตูสู่ความฝันไอเดียความคิดบรรเจิดแต่บางคนก็นอนเก่งเก่งเป็นจังหวะกำลังกินกำลังนอนเนาะอย่าขี้เกียจนะอย่าคิดแล้วไม่ทำไอเดียมันดีแต่ไม่รู้ทำหรือเปล่านะคะนะ1 2 3ถือว่าประตูเปิดนะประตูเงินรอจ้ะถ้าสัปดาห์นี้ไม่คิด คิดแล้วทำเนี่ยเงินจะเข้า เงินดีเรื่องงานเงินดีเรื่องโชค นะบางคนจะเป็นเงินฟุกๆงานฟุกๆจากผู้หญิงคนหนึ่งหรือจากคนรอบข้างอันนี้ดีนะเป็นจังหวะความคิดเนี่ยมันขึ้นมาเลยว่าเผลอๆเป็นความคิดที่สร้างเงินล้านให้กับตัวเองที่เหลืออยู่ที่เราทำอ่ะเนาะ นะคะนะประตูเงินเปิดแล้วประตูรักจ้ะประตูรักปิด สัปดาห์นี้นะ เป็นสัปดาห์ที่หาเยอะจ่ายเยอะ ลาหูล้วงทรัพย์ บางทีก็ต้นสัปดาห์ดีกลางสัปดาห์ดีปลายสัปดาห์มีปัญหา ห้ามออกจากงานนะ ตำแหน่งเงินดีก็จริงแต่ไม่เหมาะการลงทุนอะไรเสี่ยงๆเพิ่มจากเดิมถ้าลงทุนไปแล้วอย่าลงทุนเพิ่ม ถ้ายังไม่ลงทุนในช่วงสัปดาห์นี้อย่ารีบทุ่มเงินก้อนใหญ่ๆกับการลงทุนเป็นอันขาดเพราะมันรั่วดูดิ นะคะแต่อย่างเบามันแค่จ่ายเยอะตำแหน่งครอบครัวคนรักเวลาได้ไพ่แบบนี้บางทีงอนกับแฟนทะเลาะกับแฟนเลิกไม่ได้ นะคะน้อยใจไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงดีมันขึ้นว่าอาจจะทุกข์เพราะรักแต่บางคนก็อาจจะมีคนที่บ้านป่วยหรือไม่สบายถ้ามีลูกก็อย่าไปจ้องจับผิดลูกจ้องจับผิดแฟนมากเกินไปนะ เป็นความสัมพันธ์ที่อึมครึมถ้าถามว่าโสดจะพบรักไหมอยู่บนคานจ้ะสเปคสูง คิดเยอะยังไม่ได้ลงหรอก <laughs> นะคะ บางทีมันก็ลงยากเนาะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้พี่หวานจะบอกว่าเก็บเงินเอาไว้นะดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยในช่วงนี้สุขภาพใจสุขภาพกายนะคะมีดวงที่อาจจะป่วยและระวังเรื่องงานเพราะปลายสัปดาห์มีโอกาสที่งานจะสะดุดจากที่ยอดขายดีๆปังๆช่วงกลางสัปดาห์อาจจะสะดุดก็ได้หรือบางคนอาจจะตกงานหรือบางทีงานค้างไม่เป็นไปตามที่เราคิดวางแผนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัปดาห์นี้บริหารจัดการเรื่องงานให้ดีบริหารจัดการเรื่องรักให้ดีด้วยนะจ๊ะ อย่ามโนไปเองเรื่องรัก บางทีมันจะทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องอย่าคาดหวังในความรักสูงเพราะบางทีมันจะทุกข์เพราะความคาดหวังของเราเนี่ยแหละนะคะอ่ะมาเนาะระวังสุขภาพปลายสัปดาห์ถือว่ามีเคราะห์เบาๆหรืออึดอัดใจนะจ๊ะสู้ๆมานะสุขภาพหัวเข่าขาไมเกรนนะคะ ขายืดขาตึงบางคนนอนติดเตียงบางคนเดินไม่ค่อยถนัด นะคะออกกำลังกายขยับเขยื้อนตัวเองเยอะๆเนาะอย่าเอาแต่นอนอย่างเดียว โชคก็ไม่ค่อยเด่นนะแต่จริงๆช่วงวันที่ 4-5 ยังพอลุ้นอยู่คนที่เกิดพ.ศ. 2529จ้ะเสืออยู่ในป่าอายุ38ย่าง39ปึ๊บนะคะ ประตูงานถือว่าเปิดนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วย เดินทางท่องอินเทอร์เน็ต เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล หรือกำลังคิดกำลังมองหาอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง ถามว่าดีไหมดีนะ ขยันทำงานนั่งหน้าจอไม่รู้นั่งหน้าจอทำงานหรือทำอะไรนะ1 2 3ถือว่าเป็นจังหวะในเรื่องของการศึกษาหาความรู้ขยันนะคะ ประตูเงินปิด แล้วช่วงนี้จะบอกเลยนะคะ ช่วงวันที่4กับวันที่5เนี่ยบางคนได้เงินไม่ตามที่เราคาดหวัง คิดว่างานนี้จะได้เงินเยอะกลับไม่ได้ หรือบางทีคุณจะเจอปัญหาเก่าเรื่องเดิมทำให้รู้สึกอึดอัดใจไม่สบายใจ บางทีปัญหาเรื่องหนี้สินก็จะเป็นตัวที่แบบส่งผลทำให้เรารู้สึกเหนื่อยในเรื่องของการทำงานก็ได้ ส่วนถ้าใครงานดีเงินดีอยู่แล้วสัปดาห์นี้ นะคะ อย่าคิดเรื่องเก่า เนาะ ถ้าเกิดเสียเงินกับเรื่องบางเรื่องไปแล้ว ถ้าเอาคืนกลับมาไม่ได้ปล่อยหาใหม่ ลงทุนอะไรเสี่ยงๆไม่เหมาะ ลงทุนไปแล้วยังไม่เป็นไปตามที่เราคิด นะคะ บางทีไปทำงานหรือตกลงอะไรกับใครเรื่องงานเอาไว้เนี่ย บางทีมันไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะ ทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงิน เนาะ ประตูรักกับเปิดปลายสัปดาห์ถือว่าดี เพราะฉะนั้นจะบอกแบบนี้ คนที่อยู่ไกลกันนะคะ งอนกันทะเลาะกันห่างเหินกันไม่เข้าใจกัน ทะเลาะกันเรื่องเก่ามีโอกาสมาปรับความสัมพันธ์กันได้นะ คุณก็อย่าชวนทะเลาะนะคะถ้าจะห่างแฟน ถ้าจะเลิกแฟน อย่าทิ้งเอาไว้นาน อย่าเปิดโอกาสให้เขาไปใช้ชีวิต โดดเดี่ยวนาน เดี๋ยวเขาจะชินกับมันแล้วไม่กลับมาเนาะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาดามหัวใจหรือทักแชททักไลน์มาคุยดูให้ดี คนมีคู่มีโอกาสปรับความเข้าใจกัน คนที่ติดขัดมีปัญหาเรื่องงานเวลาพลังไพ่สอง ไม้เท้ามาเนี่ย งานจะดีเงินจะดีโทรศัพท์จะดังเข้า จะมีงานที่ดีงานที่ไม่คาดคิดเข้ามาทำให้เรารู้สึกว้าวเนาะ งานที่เกี่ยวกับคำพูดการพิมพ์การโทรการแชททุกกรณีไม่ว่าจะพูดเขียน นะคะ อะไรอย่างเงี้ยถือว่าดีหมดเลย นะคะ คนในครอบครัวถ้าเรารู้สึกมีเรื่องไม่สบายใจบางทีคนที่เรารักหรือคนในครอบครัวก็จะให้คำแนะนำดีๆที่ทำให้เรารู้สึกชื่นใจก็ได้ อดทนให้ผ่านตั้ง กลางสัปดาห์ไปให้ได้ ปลายสัปดาห์ดีจ้ะ ว้าวอ่ะ นะ สุขภาพระวัง ผมร่วง ผื่นแพ้คัน หน้ามืดนะจ๊ะ คุณที่เกิดพ.ศ. 2517 เสือยืนคุมเชิง อายุ 50 ย่าง 51 ประตูงานเปิดจ้ะ นี่จะบอกเลยว่าไพ่ใบนี้ดี ช่างฝีมือ คนที่ขยันค้าขายจะได้เงินพิเศษเงินโบนัส หรือขยันเท่าไหร่ได้ตามนั้นแถมได้เบิ้ล ดีเนาะ ใครที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือ support ด้วยเรื่องงาน งานก็ดีงานก็เดิน มีคนให้งานให้เงิน งานช่างเด่นนะตัวเองนะ ใครเนี่ยนั่งตอกงานทำงานอยู่งกงกงก คนตกงานก็ไม่ว่าง ไม่เหมือนคนตกงานนะจ๊ะ มีอะไรให้ทำ ถ้าใครเอางานมาเสนออะไรให้ทำในช่วงนี้ทำไปก่อน นะคะ ประตูเงินก็เปิด อันนี้มีลุ้นโชคเนาะสัปดาห์นี้ งานดีเงินดี ขยับขยายบ้านต่อเติมบ้านจัดมุมบ้านใหม่จัดมุมร้านค้าใหม่ นะคะ ใครที่ขยันไลฟ์ขยันขายจะมีชื่อเสียง บางคนทำออนไลน์เนี่ยชื่อเสียงออนไลน์จะเริ่มโอเคมากขึ้นน่ะมีคนดูเยอะขึ้นมีคนตามเยอะขึ้น คนที่ไม่ได้ทำออนไลน์แต่ ผลงานดีทั้งรสชาติอาหารหรือการบริการดีเขาจะบอกต่อจะมีชื่อเสียงในตำบลอำเภอนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องอยู่ที่เราเนาะเวลาไพ่ขึ้นมาดีแบบนี้บางทีเราก็ต้องช่วยดวงด้วยนะ ไม่เห็นมีชื่อเสียงเลยมีแต่ชื่อเสีย ชื่อเสียงเนี่ยมีชื่อเสียกับชื่อดี เนาะมันอยู่ที่การสร้างชื่อนะจ๊ะอยู่ที่เราเนี่ยแหละ เรื่องบริการกับการบอกต่อเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเดี๋ยวนี้คู่แข่งเยอะเนาะสู้ๆจ้ะ ชิวๆเรื่อยๆเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็ทำงานเรียบๆเรื่อยๆมีความสุข นะคะประตูรักปิด น้อยอกน้อยใจคนรัก ไม่สบายใจเกี่ยวกับบริวารลูกเต้า บางทีถูกหลอกให้รัก นะคะมีน้ำตาตกนะสัปดาห์นี้ โสดอยากให้โสดไปก่อน รักที่ผิดระเบียบรักที่ไม่ชัดเจนรักที่เข้ามาขายฝันและไม่ทำให้เราเห็นสักทีผ่านไปปี2ปียังไม่ดีขึ้นมาเลยถอยซะเถอะ นะคะ จะถูกหลอกนะ จะกินน้ำใต้ศอกหรือเปล่า ส่วนใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรเรื่องนี้มันก็หมายถึงความน้อยอกน้อยใจไม่เข้าใจกันหรือน้องหมาน้องแมวลูกเต้าที่บ้านคนที่บ้านอาจจะป่วยหรือไม่สบายก็ได้หรืออาจจะได้ข่าวไม่ค่อยดีเรื่องญาติพี่น้องปลายสัปดาห์ได้ไพ่ถูกหลอกผิดหวังเสียใจช่วงวันที่ 6-7 เนี่ยต้องระวัง ไปไหนค่ำๆมืดๆระวังนะจะโอนเงินจะจ่ายอะไรระวัง บางทีก็มีฟิลนอยอย่างไม่มีเหตุผล โดยเฉพาะคนที่แบบห่างแฟนงอนแฟนอะเนาะฟังเพลงเศร้าก็ร้องไห้น้ำตาตกฟังซีรีส์เกาหลีอ่านฟังดูซีรีส์เกาหลีบางทีก็อินเหลือเกินเป็น feel นี้ลองถูกหลอกนะคะตัวเองนะ จะมีเรื่องไม่ค่อยสบายใจเนาะแต่บางคนก็ฝันไม่ดีฝันแปลกๆหรือรู้สึกวังเวงจิตตกบอกไม่ถูกนะคะอ่ะนะสุขภาพสัปดาห์นี้พี่หวานมองว่าให้ระวังเรื่องเลือดนิ่วในถุงน้ำอ่ะพวกอะไรอ่ะ ไตเนาะอย่ากินเค็มมากเกินไปนะคะไปตรวจเลือดไปตรวจสุขภาพสักหน่อยก็ได้ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพเนาะอย่างเบาจะแค่นิ้วล็อกนะคะแต่ถ้าใครโหมงานหนักช่วงปลายสัปดาห์อาจจะเป็นหวัดเป็นไข้ปวดหัวน้ำมูกไหลก็ได้ภาพแบบนี้บางทีมันอาจจะทำไมถึงน้ำมูกไหลปิดประตูหน้าต่างให้ดีไฟเสียไปซ่อมซะนะคะมาพ.ศ. 2505 เสือผ่านป่าอายุ62ย่าง63จ้ะปึ้งนะคะประตูเงินเปิด เฮ้ยประตูงานเปิด เป็นคนใจดีใจพระชอบสวดมนต์ไหว้พระสายบุญมาแล้วจ้า นะคะพ่องานแม่งานทำกฐินหรือเปล่าในช่วงนี้นะคะโอ้ยพ่อป่าสิเนาะเป็นจังหวะงานบุญน่ะ ใครมาชวนทำบุญใครมาบอกบุญหรือคุณจะเป็นพ่องานแม่งานได้หมดเลยแต่บางคนก็ชอบสวดมนต์ไหว้พระ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดี ใครชอบสวดมนต์บ้างคะยกมือขึ้นดีนะเสริมดวงอย่างน้อยทำให้เราได้สมาธิได้บุญด้วยประตูเงินก็เปิดจ้ะ ไปงานบุญเสร็จแล้วมีลาภปากได้กินของอร่อยเงินก็หมดไปกับการกินการเที่ยวให้น้องหมาน้องแมวให้คนในครอบครัวนี่แหละมีความสุขนะคะระวังน้ำหนักขึ้นนะจ๊ะเนี่ยหัวเข่าขาเหมือนจะมีปัญหาด้วยไหม นะคะ ประตูรักได้ไพ่น้อยอกน้อยใจคนที่เรารัก แต่ถ้าถือศีลหรือคุณอยู่ในธรรมะธรรมโมเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเนาะเพราะมันถึงหมายถึงการบวชการถือศีลวิปัสสนากรรมฐาน happy มีความสุขแต่ว่าประตูรักพอได้ไพ่ราชินีจันทร์เนี่ยบางทีจะมี feel น้อยอกน้อยใจแฟนบางทีอาจจะมีปัญหาเจอปัญหาเรื่องรักที่สอง ถ้าอยู่ในศีลธรรมทั้งคู่เนี่ยไม่มีปัญหาถ้าชอบไปสวดมนต์ไหว้พระไปถือศีลด้วยกันอันนี้ดี นะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะแต่ระวังแฟนชาวบ้าน หนุ่มๆที่อายุ62 63หลายๆคนเป็นจังหวะสละโสดคุณจะเจอผู้หญิงในฝันอาจจะอายุน้อยกว่าอายุมากกว่าก็ได้เป็นคนที่คุณรู้สึกว่าอยากจะใช้ชีวิตด้วยในบั้นปลาย แต่สาวๆให้ระวังเรื่องรักจ้ะ ไม่ค่อยดี ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจถ้ายังทำงานอยู่หรือต้องดีลงานกับใครหรือคุยกับเพื่อนอาจจะเจอเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดนะจ๊ะ มันจะวนมาเนาะ ทำให้เรารู้สึกแย่ งานดีเงินดีต้นสัปดาห์ปลายสัปดาห์งานสะดุดเงินสะดุดหรือยอดขายอาจจะ drop แต่ดวงแบบนี้ไม่ต้องกลัวเนาะมันขึ้นเลยว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยคุณมีคนช่วยถ้าใครมีป๋าเปมีสายเปดูแลทั้งหนุ่มทั้งสาว ก็จะมีคนดูแล ไม่สบายใจเรื่องเงินอึดอัดใจเรื่องเงินเอาตัวรอดเรื่องเงินได้ยอดขายตกก็จริงแต่ได้ทางอื่นมา ก็ดี นะคะธรรมะธรรมโมดีนะสัปดาห์นี้เนาะถ้าไม่ค่อยได้ไปไหว้พระทำบุญให้ไปสักหน่อยแต่ถ้าทำเรื่องไม่ดีแล้วชอบทำบุญบางทีบุญมันก็ส่งไม่สุด ต้องส่งบุญเราดวงเราโดยการทำบุญเยอะๆเนาะกรรมมันจะได้กรรมเก่าถ้ามันมามันอาจจะไม่แรงหรือมาแค่แป๊บเดียวเพราะบุญมันช่วยนะจ๊ะเกิดพ.ศ. 2553นะจ๊ะ อายุ14ย่าง15และ2493อายุ74ย่าง75เสือลงจากภูเขาจ้ะ ปึ้งนะคะ หงุดหงิดใจร้อน อย่าขับรถเร็วอย่าใช้อารมณ์อย่าปาข้าวของอย่าทุบประตูดังต้องเตือนแบบนี้อันเนี้ยข้อดีมีหลายอย่างผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาพร้อม support ช่วยเหลือแต่ข้อเสียคือบางทีถ้าคุณเด็กอยู่คุณจะหงุดหงิดถ้าคุณอายุเยอะบางทีคุณก็จะใจร้อน หน้าหงิกหน้างอไม่ค่อยสู้ดีเนาะ นะคะอย่าขับรถเร็วนะ อยู่ที่บ้านถ้าอายุเยอะแล้วทั้งหนุ่มทั้งแก่ทั้งหนุ่มทั้งสาวก็ต้องบอกว่าห้ามเดินเร็วเพราะมีดวงที่จะไปชนนู่นเตะนี่สะดุดเจ็บแข้งเจ็บขานะคะแต่เป็นห่วงมากสำหรับเด็กๆห้ามขับรถเร็วนะอย่าเล่นอะไรผาดโผนมากเกินไป อย่าใช้อารมณ์อ๋อมีดวงชีพจรรองเท้านะประตูเงินก็ยังเปิดเป็นไพ่บุคคลหมดเลยเนาะเงินยังได้จากงานเงินยังได้จากที่บ้านนะคะอยากได้รถใหม่อยากขับรถเร็วมีดวงมีคนมาหาที่บ้านหรือมีดวงเดินทางในช่วงสัปดาห์นี้ตั้งแต่ต้นสัปดาห์จนถึงกลางสัปดาห์เลย นะคะ ใบสุดท้ายขึ้นไพ่ปีกวิเวกแต่พูดถึงคนแก่ก่อนดีกว่าเนาะตำแหน่งรักเนี่ยมันขึ้นว่าต่างคนต่างอยู่ เบื่อบ้างเซ็นบ้างเบื่อพ่อเบื่อแม่บ้างเบื่อลูกเบื่อเต้าบ้างเบื่อแฟนบ้างความสัมพันธ์มันดำเนินไปเรื่อยๆคนแก่นี้ดีเพราะมันหมายถึงการปลีกวิเวกกันอยู่กับตัวเองถ้าคุณเป็นคนที่ชอบไหว้พระทำบุญหรือชอบปลูกต้นไม้หรือมีมุมของตัวเองเนี่ยไม่เดือดร้อนเรื่องคนอื่นเยอะถือว่าโอเค นะจ๊ะ เนาะมีดวงไปถือศีลด้วยหรือเปล่าไม่รู้หรือเปิดประตูสู่โลกส่วนตัวไปสู่มุมของตัวเองโอเคนะเด็กๆสัปดาห์นี้ดวงเดินทางมันขึ้นมาตลอดเลย นะคะเนาะขึ้นเขาลงห้วยไปเที่ยวถ้าเกิดไปเที่ยวบ่อยเดินทางบ่อยระวังในเรื่องของอุบัติเหตุแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คุ้มครองอยู่เนาะบางทีคุณพ่อคุณแม่ไปทางเราไปทางหรือไปด้วยกันแต่ทะเลาะกัน นะจ๊ะนะช่วงนี้รู้สึกว่า alone ไม่รู้เป็น home alone อยู่บ้านคนเดียวหรือว่าอยู่ไกลแล้วคิดถึงบ้าน นะคะหรือว่าบางทีรายล้อมไปด้วยผู้คนมากมายแต่รู้สึกเหมือนใครไม่ค่อยเข้าใจเนาะอย่าใช้อารมณ์ใจอย่างหงุดหงิดในนี้บอกเลยว่าถ้าใจเย็นๆ ทุกคนพร้อมช่วยแต่ถ้าใจร้อนพูดไม่คิดทุกคนก็จะถอยจากเราเขาไม่กล้าเตือนนะคะอ่ะเนาะคุณแม่ฟังแล้วก็ไปเตือนคุณลูกสักหน่อยแต่เด็กๆทั้งหลายจะบอกเลยว่าดวงไม่ได้ขี้เหร่ถ้าไม่ใจร้อนเนี่ยทุกอย่างถือว่าโอเคนะจ๊ะไม่รู้จะไปไหนเนาะสีเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้ใส่สีน้ำเงินฟ้าม่วงน้ำเงินเข้มๆนะ เนาะม่วง น้ำเงินฟ้าอ่อนได้การทำบุญเสริมดวงนะคะในนี้มันบอกเลยว่าทำบุญอะไรก็แล้วแต่นะคะแบ่งเงินจากความสุจริตในการทำงานไปทำบุญไปต่อยอดบุญสักหน่อยเล็กน้อยได้ทำบุญเกี่ยวกับการสร้างประตูวัดสร้างประตูโรงเรียนสร้างประตูโรงพยาบาลหรือสร้างสถานพยาบาลหรือที่ที่มีประโยชน์กับคนอื่นดีมากจ้ะ นะจ๊ะสร้างเนี่ยมันสร้างโอกาสให้กับคนอื่นการทำบุญก็คือการสร้างที่ที่มีประโยชน์ให้คนอื่นเขาได้ใช้ นะจ๊ะ อะไรที่มันเป็นการสร้างเนี่ยไปดูซิจะให้ทุนการศึกษาเด็กก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเลขหน้าไพ่2 5 252จ้ะสื่อเสริมดวงมาจากโทรศัพท์มือถือ 2-3 ตัวท้ายลองดูนะจ๊ะ